ข้อควรระวังของสมาธิแนวพระพุทธเจ้า สมาธิแนวพระพุทธเจ้าเป็นสมาธิที่มีชีวิตและปัญญา ไม่ใช่แค่การนั่งนิ่งให้ใจว่าง แต่คือการทำให้จิตตั้งมั่น รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นในกายและใจตามความเป็นจริง อย่างไรก็ตาม แม้จะเป็นแนวทางที่ถูกที่ควร ก็ยังมีข้อควรระวังที่ผู้ฝึกควรเข้าใจไว้ ข้อแรกคือพยายามเห็นมากเกินไป บางคนเข้าใจว่าสมาธิแบบนี้ ต้องรู้ ต้องเห็น ต้องรู้ทันตลอดเวลา จนเผลอเพ่งหรือคิดแทนรู้ ใจเลยตึง เหนื่อยและไม่เป็นธรรมชาติ เพราะการเห็นตามจริง ไม่ใช่การบังคับให้เห็น แต่คือการรู้เฉยๆ ด้วยใจที่สบาย ข้อสองคือขาดกำลังของสมาธิ บางคนเน้นดูอารมณ์ แต่ไม่ฝึกให้ใจตั้งมั่นก่อน เลยรู้ได้แค่แป๊บเดียวแล้วเผลอ เพราะสมาธิยังไม่มีกำลังพอให้สติอยู่ต่อเนื่อง ใจที่ไม่มีฐานสงบ เหมือนคนถือเทียนในลม รู้ได้แต่ดับง่าย ข้อที่สามคือติดความคิดแทนรู้ เมื่อศึกษาธรรมะมาก บางคนจะเริ่มรู้ด้วยความจำ เห็นอารมณ์แล้วคิดว่าอันนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน แต่ไม่ได้รู้จริงจากใจที่สัมผัสตรงๆ ปัญญาแบบนี้ยังไม่พาใจพ้นทุกข์ เพราะยังอยู่ในระดับความคิด สมาธิแนวพระพุทธเจ้า มีแต่ต้องฝึกให้ถูก ไม่เร่ง ไม่เพ่ง ไม่คิดแทนรู้ ให้สติรู้เท่าทันไปอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อใจตั้งมั่นและอ่อนโยนพอ ปัญญาจะเกิดขึ้นเอง และความสงบจะอยู่ได้ แม้ในยามที่ชีวิตไม่สงบเลย